กราบสวัสดีครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำเป็นวิดีโอสั้นไว้นะครับ แนะนำเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ วัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับ เป็นเหรียญรุ่นรับเสด็จปี 2536 นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ทุกๆคนก็ยังจับต้องได้นะครับ ราคายังไม่สูงและเป็นเหรียญดีมีประสบการณ์นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกรายละเอียดของเหรียญนะครับ ว่าเหรียญมีลักษณะอย่างไรนะครับ ดูตำหนิตรงไหนบ้างที่เราสังเกตได้นะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานให้ทุกๆท่าน อาจจะไปพบเจอเหรียญนี้นะครับ แล้วก็อยากเช่าบูชามาไว้เพื่อติดตัว จะได้สบายใจนะครับ เพราะเรามีพื้นฐานหรือความรู้ไว้มากพอสมควร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับว่าเหรียญนี้มีลักษณะแบบไหนต้องดูตำหนิตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะบอกรายละเอียดของเหรียญนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ มาดูกันเลยครับ ดูรายละเอียดโดยรวมกันนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นรับเสด็จนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ เป็นพิมพ์ครึ่งองค์ครับ มีคำว่ารุ่นรับเสด็จ 28 มิถุนายน 2536 อยู่ข้างบนนะครับ อยู่ข้างบนเหรียญนะครับ ข้างใต้หลวงพ่อก็จะเป็นหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ <coughs> มาเรามาดูด้านหลังกันต่อครับ ด้านหลังจะเขียนคำว่าพระยานวิทยาคมเถรนะครับ ข้างบนขอบเหรียญบนนะครับ แล้วก็เป็นยันนะครับ ยันแล้วก็มีเลข10โอเค ข้างล่างจะเขียนคำว่าวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ ต่อไปนะครับ สิ่งที่เราต้องดูนะครับ สิ่งที่เราต้องสังเกตเลยนะครับ อันดับแรกผมจะสังเกตที่หน้าหลวงพ่อนะครับ หน้าหลวงพ่อคมชัดไหมบวมไหมนะครับ แล้วก็อันดับที่2เราดูใบหน้าเราก็ต้องดูที่ดวงตานะครับ เป็นยังไงคมไหมกลมไหมสวยไหมครับ ต่อไปผมก็จะดูที่พื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญบวมไหมอะไรประมาณนี้ครับ คือแห้งตึง ถ้าบวมนี้ไม่ใช่แน่นอนครับ ไม่ใช่เหรียญแท้แน่นอนครับ ต่อไปผมก็จะดูที่ตัวหนังสือนะครับ คมไหมเป็นแท่งไหมบวมไหมอันดับต่อมาผมจะดูที่โค้ดครับ นี่คือด้านหน้านะครับ ผมจะดูที่โค้ดของเหรียญครับ การต่อโค้ดนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับต่อไปเราไปดูข้างหลังกันครับ ว่าสังเกตตรงไหนบ้าง ข้างหลังก็ให้สังเกตที่ตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือคมไหมชัดไหมนะครับ รวมทั้งตัวยันด้วยครับ ทั้งบนทั้งล่างนะครับได้และสิ่งต่อไปเราก็มาดูที่การ การเจาะหูเหรียญนะครับ ลักษณะแบบนี้ก็คือ เจาะจาก ข้างหน้ามาข้างหลังนะครับ เห็นไหมครับคีปิ้นมันจะอยู่ข้างหลังนะครับ และอันดับสุดท้ายเลยดูที่ขอบเหรียญครับ รอยตัดของเหรียญนะครับ ว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เหรียญนี้จะเป็นบล็อกนิยมอแตกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยครับ อันดับแรกอยากให้ดูที่หน้าตาหลวงพ่อนะครับ หน้าตาต้องคมชัดนะครับ ไม่บวม นี่ครับ เดี๋ยวเราไปลองส่องกันดูครับว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยหน้าตาหลวงพ่อคาง นะครับหน้าตาหลวงพ่อเลย นะครับ ชัดเจนนะครับ แม้แต่จมูกครับ จมูกของ แถวคางแถวอะไรครับปีน คมชัดมีมิตินะครับ นี่ครับชัดมาก ต่อไปครับให้ดูที่ดวงในเม็ดตาหลวงพ่อนะครับ ในดวงตาของพ่อนะครับ ดวงตาจะคมชัดและเห็นเปลือกตาชัดเจนนะครับลองมาดูนะครับ เนี่ยครับ ดวงตาของพ่อกลม เห็นเปลือกตาชัดเจนนะครับ นะครับ ทั้งสองข้างนะครับเนี่ยครับมีมิติเหมือนมีชีวิตเลยครับ ดูครับ นี่ครับ ทั้งสองข้างนะครับ ผมตะแคงข้างนี้ให้ดู นะครับเห็นเปลือกตาชัดเจนตากลม เหมือนมีชีวิตเลยครับ อันดับต่อไปนะครับ ให้ดูที่พื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญนะครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวชี้กันเนาะ พื้นเหรียญจะต้อง แห้งและตึงนะครับ เหรียญจะไม่บวมนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูกันนะ เนี่ยครับ พื้นเหรียญก็จะประมาณนี้ครับ นี่เห็นไหมครับ เรียบ แห้งและตึงครับ ไม่บวม ชัดเจนนะครับ ต่อไปเราจะมาดูที่ตัวหนังสือกันนะครับ ตัวหนังสือต้อง ชัดเจนนะครับ เป็นแท่ง นะครับ เป็นแท่งชัดเจน เราลองมาส่องดูกันจะเห็นไหมครับ นี่ครับตัวหนังสือ รุ่นรับเสด็จนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ชัดเจนเป็นแท่งนะครับ นี่แม้แต่ตัวเลขเองนะครับ เป็นแท่ง ชัดคมชัดครับ ทั้งข้างบนและข้างล่างนะครับ ข้างล่างอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ นะครับ นี่ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ต่อไปครับ เราดูที่ ต่อไปดูที่ตำหนิตรงนี้นะครับ ตรงหูเหรียญฝั่งขวามือเรานะครับ ซ้าย ข้างซ้ายของหลวงพ่อครับเนี่ยครับตรงลายกระหนกตรงนี้ครับ จะมีเส้นแตกลงมาจากลายกระหนกจนจดขอบ เหรียญนะครับ ด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราไปส่องดูกัน ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า ปึ๊บเนี่ยครับ นะครับ ตรงลายกระหนกเห็นไหมครับ จะมีเส้น นี่ นะครับ นี่อันนี้เห็นชัดๆเลยจากลายกระหนก แตกลงมาจนถึงขอบเหรียญนะครับนี่ครับ ตรงลายกระหนก ครับผมคล้ายๆเลข2ครับ ตรงนั้น แล้วก็ตรงหัวโค้งนะครับ จะมีเส้นเห็นไหมครับ จากลายกระหนกจนมาจด ขอบเหรียญเลยครับ โอเคนะครับ ต่อไปข้างหน้าเดี๋ยวเรามาดูที่โค้ดกันเลยครับ โค้ดคำว่าคูณนะครับ อันนี้จะเป็นโค้ด เขาเรียกโค้ดพระจันทร์เสี้ยวนะครับ เพราะตอกไม่เต็มครับ ตอกได้แค่ครึ่งวงนะครับ คำว่าคูณจะอยู่ตรงกลางนะครับ ที่จริง คำว่าคูณนี่ตัวนอนเนนนี้มีความสำคัญมากในการจ่ายเงินนะครับ หรือว่า เช่าหามาบูชานะครับ ถ้านอนเนนดูไม่ได้เราก็ไปดูจุดที่ผมบอก ครับ ประกอบกันหลายๆอย่างครับ เดี๋ยวเรามาส่องโค้ดกันเลยครับ เนี่ยครับโค้ดคำว่าคูณนะครับ หัวเป็นเหลี่ยมนะครับ หัวต้องเป็นเหลี่ยม ธรรมชาติของการตอกโค้ดนะครับ มัน ตอกเหมือน ก้นบ่อนะครับ ข้างบนจะกว้างข้างล่างจะแคบลงไปเรื่อยๆครับ จะ slope หน่อย คำว่าคูณนะที่จริงนอนเนนต้องชัดนะครับ ทีนี้ตอกไม่เต็มมันก็เลยไม่ชัด เราเลย ได้ดูแค่ ส่วนประกอบนะครับนี่ครับนอนเนนไม่เต็มนะครับ นี่ครับ แต่ตัวอื่นชัดเจนครับ คูณครับ แต่นอนตัวนอนเนนหาย ตัวนอนเนนนี้เป็นส่วนประกอบสำคัญเลยครับที่ เราดูว่า ใช่หรือไม่ใช่นะครับ รายละเอียดด้านหน้าก็มีประมาณนี้ครับเราไปดูรายละเอียดข้างหลังอาจจะมีน้อยกว่ารายละเอียดข้างหน้านะครับ ข้างหลังที่เราต้องสังเกตเลยนะครับ เนี่ยครับ ตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือยันนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องตรงนี้เลยครับ ตัวหนังสือต้องคมชัดและเป็นแท่งนะครับ เหมือนข้างตัวข้างหน้านะครับ เนี่ยครับ พระ ยานวิทยาคมเถนนะครับ นี่ครับเรามาส่องดู นี่ครับตัวหนังสือต้องคมชัดได้เป็นแท่งนะครับ รวมแม้แต่ตัวยันเองครับเหมือนกันครับ นี่ครับ ชัดเจนครับ แม้แต่ตัวหนังสือตัวข้างล่างด้วยครับ นะครับ ปึ๊บ วัด นี่ครับ มือผมสั่นหน่อยนะครับ ก็จะเห็นตัวหนังสือชัดเจนนะครับนี่ครับ นี่ครับ ต่อไป ให้ดูที่หูเหรียญนะครับการเจาะหูเหรียญนะครับ เนื้อต้องปิ้นออกมาข้างหลังอย่างนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้เลยครับอย่างนี้ตัวนี้เลย ต้องปิ้นออกมาข้างหลังเพราะลักษณะการเจาะคือเจาะจากข้างหน้านะครับทะลุข้างหลังครับแล้วตัวปิ้นมันต้องมาอยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับส่องเลย เนี่ยครับชัดเจนครับตัวคีบปิ้นเนี่ยครับต้องคีบออกมาอย่างนี้นะครับเป็นคีบบางๆนะครับ เนี่ยครับ ออกมารอบเหรียญเลย โอเคเมื่อกี้ชัดแล้วเนาะ พอดีอันนี้มัน มือมันสั่น นี่ครับจุดต่อไปนะครับมาดูที่ การต่อโค้ดจากข้างหน้านะครับต่อโค้ดจากข้างหน้า แล้วมันจะ ทะลุมาข้างหลังนะครับ จะเป็นนูนๆนะครับ ตรงนี้เลยครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นนูน เพราะข้างหน้าจะเนี่ยครับ ต่อจากข้างหน้าปุ๊บปุ๊บมันก็จะนูนมาข้างหลังนะครับ อันในนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เนี่ยถ้าเราดูเนี่ยเหลี่ยมนี้จะดูได้นะครับแต่เดี๋ยวนะครับมันยังไม่ชัดเนี่ยครับ เหลี่ยมนี้เราจะเห็นดูส่องดูก่อนนะครับว่าจะพอได้ไหม สะดุ้งนี่ไงครับนี่ครับจะเห็นอยู่แต่ว่า ในนี้มันจะมองไม่เห็นว่าเป็น อันนั้นนะครับเนี่ยครับ ดูไม่ได้นะครับ แต่เหรียญจริงเนี่ยครับลักษณะก็อยู่ประมาณนี้ถ้าจะทะลุมาข้างหลังแต่ไม่ทะลุนะครับเหมือนเนื้อ ปูดขึ้นมานะครับเอาปูดนี่แหละครับประมาณนี้ครับ เพราะลักษณะการตอกนี่ครับเห็นไหม ตอก เหรียญมันต้องปูดขึ้นมาข้างหลังตัวนี้เห็นชัดครับ และสุดท้ายเลยนะครับเรามาดูที่ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญนะครับลักษณะการ ขอบเหรียญจะตัดยังไงนะครับ ลักษณะการตัดก็คือ จะมีรอยฉีกขาดนะครับจะเป็นการตัดที่ไม่เสมอกันนะครับ บางทีก็เต็มบางทีก็มีรอยฉีกขาด ตัดไม่เต็มอย่างนี้นะครับ มาครับส่องกัน ปึ๊บ เนี่ยครับ ลักษณะการตัด เนี่ยครับ ตัดเต็มครับ เต็มก็จะมีรอยฉีกนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ อย่างนี้ชัดเจนครับ เหมือนตัดไม่เต็มครับ จะมีรอยฉีก เนี่ยครับ ตัดเหมือนใบตัดกินเนี่ยครับ จะมีรอยเว้ารอยฉีกนะครับ เหมือนรายการตัดที่ตัดไม่เต็มนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ปั๊บ เนี่ยครับ นี่ชัดเจนเลยครับนี่ จะมีรอยฉีกครับ รอยฉีก รอบเหรียญนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ครับ ชัดเจนครับ นี่ตรงนี้ยิ่งชัดเลยครับ จะมีรอยฉีกครับ เป็นตัดไม่เต็มนะครับ เนี่ยแหละครับครับ ทีนี้ ที่มาของบล็อกอแตกนะครับ เรามาดูที่นี่ครับ ดูที่คำว่าหลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณ คำว่าพ่อนะครับ คำว่าพ่อตัวอ่างจะมีเส้นแตกจากใต้ออ่างจนถึงขอบเหรียญนะครับ นี่ครับ ใต้ออ่างจนถึงขอบเหรียญ เดี๋ยวเรามาส่องดูกันเลยครับ ปั๊บ นี่ครับ เราดูที่ออ่างครับ ปั๊บ เดี๋ยวนะครับ ชัดเจนไหม เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ใต้ออ่างครับ ใต้ออ่างมีเส้นขีดลงมาจนถึงขอบเหรียญนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ชัดเจนเลยครับ นี่ครับ ที่มาของบล็อกคำว่าอแตกนะ มีเส้นแตก ครับ มีเส้นแตกลงมาจนถึงขอบเหรียญนะครับ เห็นชัดเจนนะครับ โอเคครับผม สุดท้ายแล้วนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับ เข้ามาชมแล้วก็กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ